หลายคนได้ใช้โซเชียลมีเดียเช่น เฟซบุค ทวิตเตอร์ หรือ อินสตาแกรม ในการสร้างลำดับกิจกรรมต่างๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรียนจบ แต่งงานหรือมีลูก แต่มีหลายฝ่ายตั้งคำถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมรดกดิจิทัล หลังจากที่คุณเสียชีวิตไปแล้ว นักกฎหมายจากบริษัท Smith & Co ให้ความเห็นว่าผู้ใช้งาน Facebook หรือสื่อออนไลน์อื่นๆ ควรหาวิธีการจัดการกับบัญชีโซเชียลมีเดียของตน หากวันหนึ่งต้องลาจากโลกนี้ไป เช่นกำหนดทิศทางการใช้งานและการจัดการกับข้อความต่างๆ ที่เราเคยโพสต์ หรือผู้ที่มีบัญชีโซเชียลมีเดียควรทำพินัยกรรมไว้เพื่อเป็นแนวทางว่าครอบครัวต้องทำอย่างไรกับมรดกออนไลน์ที่เหลืออยู่ ก่อนหน้านี้ในปี 2005 เคยมีกรณีนายทหารอเมริกันรายหนึ่งที่ไปร่วมรบในอิรักเสียชีวิตลง ครอบครัวของเขาต้องต่อสู้ทางกฎหมายกับบริษัท Yahoo อยู่นาน เพื่อให้ได้รหัสเข้าอีเมลของเขา หรืออีกกรณีในปี 2011 เด็กชายวัย 15 ปีคนหนึ่งฆ่าตัวตาย ทางครอบครัวของเขาต้องต่อสู้ในชั้นศาลอยู่หลายปี เพราะต้องการเข้าบัญชี Facebook ของลูก เพื่อหาสาเหตุจูงใจถึงการจบชีวิต ผลสำรวจจากประเทศออสเตรเลียระบุว่า 9 ใน 10 คนใช้งาน Facebook แต่มีเพียง 1 ใน 5 คนเท่านั้นที่แบ่งปันข้อมูลกับคนรัก หรือครอบครัวว่าให้จัดการอย่างไรกับบัญชี Facebook ของตนหากเสียชีวิตไปแล้ว ทางบริษัท Yahoo บัญชีอีเมลที่เป็นที่นิยมในฮ่องกงมีนโยบายลบบัญชีของผู้เสียชีวิตทันที หากมีการแสดงหลักฐานใบมรณบัตร ในขณะที่ Facebook และ Instagram นำเสนอรูปแบบที่ให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิต สามารถเลือกเก็บความทรงจำของผู้ที่จากไปได้ ทีมข่าวอาเซียน Spring News รายงาน
เดี๋ยวเขาคิดให้ด้วยนะ